ไปครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปเลาะกันนะครับ อันนี้พาคุณน้ำเพชรไปที่วัดก่อน แล้วก็ขับรถไปเลยครับ โดยน้องส้มหมู ไปที่ด่านสิรินธร ไม่ใช่ เออ ใช่ ที่ช่องเม็กครับ อันนี้ขับไปเรื่อยๆ น้องส้มหมูบอกเลยว่าสู้มาก ก็ไปที่ตรงด่านนะครับ แล้วก็ไปทำเอกสารต่างๆ เยอะแยะ วันนี้เราจะเอารถออกจากประเทศไทย ไปประเทศลาวนะจ๊ะ ตอนนี้ก็ต้องมาทำหนังสือผ่านแดนของคนก่อนนะครับ ตอนแรกลืมไปถามเขาตะกี้ ก็มานะฮะ อันนี้ทำเสร็จแล้วกำลังจะขับรถเข้าไปครับ เตรียมเอกสารนะฮะ อะไรให้เรียบร้อย คุณน้ำเพชรก็จะดูอึนๆ หน่อย เพราะว่าเธอรู้สึกว่ามันร้อนๆ แล้วก็กลัวว่ามันจะผิดพลาดอะไรเงี้ยนะครับ แต่เราก็ใจดีครับผม ไป ตรงนี้คือทำเรื่องส่งเอกสารใดๆ เอกสารรถอะไรประมาณนี้นะครับ นี่ถ่ายเก็บไว้ให้ดู ยังไม่เสร็จ เยอะเหมือนกันแต่ว่าไม่นานนะ ไม่นานนะครับ อันนี้ผมก็ระหว่างที่ถ่าย คุณน้ำเพชรเขาก็จะถ่ายอะไรนักหนาอะไรเงี้ย ไปก่อน อะไรอย่างงี้
แต่ว่าให้คนนี้ขับได้อยู่ใช่ไหมคะ
โอเคจ้า ตอนนั้นซื้อซิมนะครับ อันละ 100 บาท จากนั้นคุณน้ำเพชรก็จะเอาหนังสือไปที่ด่านอีกทีหนึ่ง ด่านฝั่งลาวนะครับ เราต้องไปติ๊กฝั่งไทยเสร็จแล้วก็มาติ๊กฝั่งลาวนะครับ ก็จะตอนนี้ก็ยังเหมือนกับก่อสร้างให้มันดูดีขึ้นอะไรเงี้ย ไป เรียบร้อย let's go go to ปากเซนะจ๊ะ อันนี้ขี่รถเลนขวาเห็นไหมครับ โอ้ มันเหลือเกิน สนุกดีครับ เราเป็นคนชอบขับรถอยู่แล้ว คุณน้ำเพชรเขาก็จะดีใจแล้วตอนนี้ดีใจเพราะได้ข้ามมาแหละ อันนี้คือข้ามสะพานที่ลาวญี่ปุ่นนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศข้ามสะพานประมาณ 50 กิโลจากด่านช่องเม็กมาที่ปากเซนะครับ นี่จ้ะโรงแรมของเรา ก็ขึ้นไปดาดฟ้าเลย เนี่ยเขาแหละ เนี่ย ดูหน้ายังยิ้มได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่ อันนี้คือดาดฟ้าโรงแรมนะครับ มีสระว่ายน้ำ เดี๋ยวเรามาเล่นตอนเย็นนะ ข้างๆ โรงแรมมีส้มตำ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเบียร์ลาวจ้ะ ก็คือกินไม่ได้กินน้ำเปล่าเลยทริปนี้ ผมสนุกจริงๆ คือแล้วก็ของที่อร่อยๆ ก็คือตำสุกนั่นเองนะครับ แล้วก็เห็นไหมฮะ น้องส้มหมู สุดยอดจริง นี่ไงครับ อันนี้คือตำสุกเขาเรียก มีข้าวเหนียวแล้วก็มีแกงไก่แล้วก็เกาเหลา อร่อยครับ อร่อย อร่อยจริงๆ นี่ฮะ ขาดไม่ได้ครับ มันสุดสุดติ่งกระดิ่งไก่ เนี่ย อันนี้ตำสุก โอเค กินเสร็จแล้วไปหาถ่ายรูปกันจ้า ตรงนี้คือศาลหลักเมืองปากเซครับ ก็พาคุณน้ำเพชรเขาแหละฮะ สุดยอดนะครับ เขาชอบอะไรแบบนี้อยู่แล้ว ก็จัดให้ซะหน่อย นี่ มาแล้ว เซเลบริตี้ ชี้ก่อนเลยว่า นี่นี่นี่ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้เธอ ไปไปไป สวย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 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อุ้ยแบบมุมฝั่งนี้สวยมาก
เนี่ย เห็นไหมครับ โอ้ ตรงนั้น ตรงไหนดีนะ
ม้วนให้เขาก็ได้
ตรงนี้แล้วกันนะครับ สีสวยดี แบบเหลืองๆพาสเทล โอเค เอาสักช็อต ใครอยากดูรูปก็ไปดูที่เฟซนางนะจ๊ะ อันนี้ก็ขับรถผ่านไปที่สะพานกะว่าจะไปวัดซะหน่อย แต่เนื่องจากว่ามันสูงขี้เกียจเดินครับ นางก็เลยไม่ไปแล้วกัน ก็เลยกลับมานะครับ
Gets kick.
ขี่รถไปแล้วจ้ะ อันนี้ก็ถ่ายวิวให้ดู ซึ่งมันก็โอเคครับ เราไปต่างประเทศนะเนาะ แล้วก็มาจอดรถที่ <laughs> ฝั่งหนึ่ง สรุปอยากได้ภาพที่อยู่บนขัว หรือว่าสะพาน ภาษาไทย ภาษาลาวเขาเรียกขัว ขัวลาวญี่ปุ่นนะครับ พานางไปถ่ายรูปไป เซตนี้ก็นะ ให้ดูหน่อย ให้ดูหน่อย ก็ค่อนข้างที่จะพอใจนะครับ โอเค โอเค จ้ะ แล้วก็กลับดีกว่า ได้รูปแหละ ไปทำอะไรดีนะ คืนนี้ คิดแล้ว ยังไงดี ยังไงดี ก็ถ่ายไปเรื่อยๆครับ เก็บไว้เป็นความทรงจำดีๆ กระซึบกระซึบ ดูนายจะดีดนะครับ ดีด แต่ผมน่าจะดีดกว่า เพราะว่า นี่ มาร้านเหล้า <laughs> ร้านเหล้าที่ปากเซนะครับ ก็สั่งเบียร์ก่อนเลย ซึ่งมันเป็นอะไรที่อยู่ในสายเลือดผมอยู่แล้ว อ่ะ สั่งกับข้าวเลยเธอ เอาอะไรดี สั่งไปเลยจ้ะ แต่เบียร์ก็ต้องมาสิจ๊ะ 6 ขวดในราคา 100 นิดๆ บ้าจริงเชียว จริงๆนะครับ อันนี้100 นิดๆจริงๆ ซึ่งมันก็นะ ถูกใจผมอยู่แล้วครับ โอ้โห โอ้โห จ้ะ นี่จ้ะ โอเค 1แก้วแรกก็มา อันนี้น่าจะขวดที่2แล้วจ้ะ ซึ่งวันนั้นก็ถือว่าเมากึ่มๆ เอาเรื่อง นี่ ยิ้มไป1กลุ่ม หมดไป2ขวดแล้ว ก็ดูบอลไปด้วยวันนั้น ซึ่งมีเพื่อนๆฝรั่งเข้ามา คนเยอะนะครับ คนเยอะมากๆ ยิ่งดึกๆ ยิ่งคนเยอะเลย เนี่ย นี่ เอาให้ดูซะหน่อย ไม่ได้ปิดหน้าเขาไว้เลย sorry ด้วยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ยังไม่พอ ขอถอนอีกสัก2ขวดแล้วกัน นี่ อันนี้ร้านชำ เบียร์ลังละ400กว่าบาทนะครับทุกคน โอ้โห มันสุดติ่งนะครับ แล้วก็อีกสักหน่อยก่อนนอน มันยังไม่ถึง มันยังไม่ถึง คุณน้ำเพชรก็จะกินขนมไป แล้วก็เรานอนข้างบน เธอนอนข้างล่างไปซะ <laughs> อันนี้คืออาหารเช้าโรงแรมนะครับ ที่เราพัก ก็ผมลุกมากินคนเดียวเพราะว่า นางไม่ตื่นนะครับ ก็ไม่เป็นไรจ้ะ เราก็มากินเสร็จแล้ว แล้วก็ไปถ่ายวิวอะไร อยากเก็บไว้สักนิดนึงว่าเราเคยมาแถวๆนี้ มาพักมาแวะ ผมก็ไปนั่งเล่น สูดบรรยากาศนะครับ ถ่ายวิวเมืองปากเซตรงนี้ บ้านเรือนเขาก็โอเคนะครับ ก็คือผมกะจะไปกินแค่เบียร์แค่นั้นแหละฮะ <laughs> ชอบ ต่อไปก็ขับรถไปเรื่อยๆครับ ไปเล่น ตอนนี้ก็คือว่าจะไปน้ำตกนั่นแหละนะครับ ก็คือ น้ำตกตาดเยือง ตาดอะไรนี่แหละ ผมก็ตอนแรกกะว่าจะไปเลย เดี๋ยวขอแวะวิไลครูปากเซหน่อยแล้วกัน เพราะว่าผมเคยมาอยู่ที่นี่กับเพื่อนๆนะครับ มาฝึกสอน 1 เดือน ตอนปี 4 สนุกมากครับ แล้วก็มีพี่ๆที่เป็นคนลาวเพื่อนๆที่เป็นคนลาวนะครับ ดูแลอย่างดี สนุกมากอยู่นี่1เดือนกับเพื่อนๆ โอเค แวะซื้อไก่ย่างซะหน่อยนะครับ ก็คือได้อยู่รสชาติ แต่ก็ไม่ดีเท่าไหร่ <laughs> หยอกหยอก อันนี้ก็มาที่สบายดีวัลเล่จ้ะ มาพักที่โรงแรม ซึ่งพี่เขาก็เป็นคนอุบลซะด้วย ก็คุยกันสักพัก ดูซิว่าจะไปอยู่แถวไหน คุณน้ำเพชรก็เลยเอาตรงบ้านคู่ละกันนะครับ จะได้อยู่สบายๆ อากาศก็คือกำลังเย็นดีเลย เพราะว่ามันอยู่เมืองปากซองนะครับ ปากซองนั่นแหละ ภาษาลาว ก็กำลังนี่ที่พักของเรา คือละประมาณ 1,500 บาทนะครับ นี่บรรยากาศรอบๆ แล้วก็อากาศก็คือเย็นแล้วนะตอนนี้นะครับ นอนซะหน่อยก็คือเธอเหนื่อย <laughs> เลาะเหนื่อย <laughs> จมจนเหนื่อยนะครับ อันนั้นก็คือสระน้ำ เดี๋ยวเราไปเล่นดีไหม เพราะว่ามันหนาว นะจ๊ะอันนี้คือบรรยากาศด้านหน้า สวยนะ ไปไปมาๆก็คือเป็นเจ้าของคนอุบลนี่คือสระว่ายน้ำจ้ะ บรรยากาศเห็นไหมจ๊ะ โอเคมาก นี่ไงนี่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 จัดไปหนึ่งดอก <laughs>
อายไหม ฮะ
ก็
รู้สึกไงบ้าง
ถ่ายรูปซะหน่อยนะครับเขาเป็นคนชอบถ่ายรูปอยู่แล้ว คนสวยอันเนอ มาถึงน้ำตกเลยนะครับ อันนี้อะไรวะผมจำชื่อไม่ได้ ก็คือสวยนะครับสวยมากสวยมากมีร้านอาหารมีสลิงด้วยมีสลิงด้วย มาดูน้ำตกห้อยสลิง นะครับซึ่งค่าใช้จ่ายก็ประมาณหัวละพันนี่แหละแต่ก็จะได้รูปสวยๆอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็สวยจริงๆนะครับ แต่นี่ผมก็คือนั่นแหละ อันนี้คือที่สุดนะครับก็ถ่ายวิดีโอแบบง้องแง้งกระป๋องกระแป้งมาพร้อมกับจิบเบา แล้วก็ย้ายมาที่น้ำตก เนี่ยครับอีกที่หนึ่งนะครับซึ่งใกล้ๆกันแหละ นี่ซึ่งพอมันตกแล้วมันก็กระเด็นนะครับ ก็สวยดี สวยมาก มันเป็นธรรมชาติเยอะอันเนี้ย นางเริ่มเหนื่อยนะครับ เหมือนจะเป็นไข้อะไรสักอย่างนี่แหละนะครับ เลาะแบบคัก ก็เลย เรามาแวะที่ร้านกาแฟอ้าวเปลี่ยนชุดแล้วโอ้ย นะครับร้านกาแฟที่เป็นมีเอ้า พอร้านกาแฟเสร็จมาหาเพื่อนนะครับที่อยู่ปากซองนะครับ นี่ เอา มาหาอ๋อ ผมจำได้แหละมาหาแป๊บหนึ่งแล้วก็
ประตูเปิดไหม
กลับที่พัก ไม่ใช่ อ๋อผมตัดคลิปผิด <laughs> อันนี้ก่อนไปหาเพื่อน แฟรม อันนี้ก็เป็นสระว่ายน้ำนะครับสวยงามมานอน นะครับ ชิมบรรยากาศ โอ้โห ก่อนที่จะออกไปแหละผมคิดว่านะคลิปนี้นะ อ๋อเช้าแล้วนะครับไปหาเพื่อน เสร็จแล้วก็มานอนแล้วก็เช้าแล้วเนี่ยมากินข้าวต้มแล้วครับอันนี้ก็คือโซนอาหารเช้าของสบายดีวัลเล่
อยากไปดู
นอนน้ำเพชรกินอะไรครับ
เตี่ย
มีขนมปังมีข้าวต้มมีไข่กระทะอะไรอย่างนี้สั่งได้นะครับแล้วก็สลัดอะไรก็ว่าไปเป็นกับข้าวเช้า นี่ ก็บรรยากาศก็โอเคเลยนะ อากาศดีครับ อากาศเย็นสบาย คุณน้ำเพชรเขาก็นะฮะ บอกว่าไปนั่งอีกโต๊ะหนึ่ง <laughs> เฮ้ย กินไข่กระทะกับข้าวต้มนะจ๊ะ อาหารเช้าของเรา กลัวไม่คุ้ม กลัวไม่คุ้มนะครับ จ่ายไป 1,500 บาท นี่เป็นไงจ๊ะ แบ็คพิงก็ต้องเข้า ก็อร่อยดีครับ ถือว่าใช้ได้ ก่อนกลับก็มาแวะอเมซอนนะครับ มาซื้อกาแฟ มาซื้อโกโก้ ไปแวะให้พี่จิตรนะครับ ซึ่งเป็นพี่สาวที่น่ารักของเราที่อยู่ฝั่งลาว ที่ดูแลตอนที่อยู่วิทยาลัยครูปากเซนะครับ คุณน้ำเพชรก็ตกใจในราคา ซึ่งตอนนั้นเราไปเรทราคาประมาณ 490 กีบต่อเงินไทย 1 บาทนะครับ แล้วก็นี่ทำไงดี ซื้อสักลังหนึ่ง เอาไปทำอะไรดีนะ นะครับ เข้ามินิมาร์ทก็เลยต้องสักหน่อยนะ นานๆทีนะครับ ก็นี่มาแวะหาพี่จิตรแหละ อันนี้คือบ้านที่พวกเราเคยอยู่กันหลายๆชีวิตใน
ร้านกาแฟอยู่ไสครับ
1 เดือน อันนี้คือพี่สาวของผมเอง พี่จิตรนะครับ เป็นคนลาว ใจดีมาก ทำกับข้าวก็อร่อย แล้วก็
เออ
ดูแลน้องอย่างดีนะครับ แล้วก็คิดฮอดกันหลาย
ใส่ขั้วยังอยู่นี่เนาะ
อันนี้ก็เป็นทางเข้าไปในครัวที่พวกเราเคยอยู่ด้วยกันนะครับ
คิดถือกามา
ก็เหมือนเดิม คิดถึงเหมือนเดิมนะครับ เราผ่านตรงนี้มาด้วยกัน ซึ่งมันก็เป็นความทรงจำที่ดีมาก ภาพยังอยู่ในหัวตลอดเวลานะจ๊ะ
น้องน้ำไปเฮ็ดอยู่ร้านกาแฟไทยกับพี่จิตร แอดแล้วแอดแล้วไปเบิ่งเทิงๆแป๊บนึงเด้อครับสิถ่ายให้พวกนั้นเบิ่งอะนะตอนนี้มันเป็นห้องนอนนี่อย่างพี่จิตรโอ้ตะกี้ห้องพี่จิตรไว้
นี่ตรงนั้นนั่นเองครับที่เราเคยอยู่
อันนี้ห้องผู้ชาย
ผู้ชาย
ห้องผู้หญิง
ก็จะมีจานแคปจานแอดแล้วอีทอมก็อยู่ด้วยกัน นี่นะครับ โอ้
ใส่ก็โอเค
ยังคิดถึงเหมือนเดิม อันนี้ก็ทางไปห้องน้ำ โอเค
ฝากความคิดหอดเนี่ย
ขึ้นหอดทุกคนเด้อน้องๆ
ฝากความคิดหอดทุกคน ไทยคิดไป
ขึ้นเจ๊ขึ้นหอดทุกคนเด้อคันได้มากับมายามเลยแน่
เออที่ออกจากบ้านหลังนี้แล้ว
เอื้อจะออกจากบ้าน AF เนาะ
บ้านนี้
เอื้อจะออกจากบ้าน AF แล้วในท้ายปี
สิไปอยู่ไสก่อนไปอยู่
สิไปอยู่บ้านเอื้อเองอยู่รักหานี่แหละใกล้ๆนี่แหละ
หลักห้า โอเคไผมาเที่ยวทาง
ไปมาเที่ยวกับไปยามอยู่บ้านได้ยินดีต้อนรับเด้อ
แวะได้ โอเค สิเลี้ยงยัง
โอ้จัดเต็มหมดแล้ว <laughs> เลี้ยงเบียร์เหล้าโลด
โอเคครับ
เลี้ยงเบียลาวโหลด
ก่อนกลับมาแวะที่ห้างเฟรนชิพมอลล์นะครับ มารอเพื่อนเพื่อนที่ปากเซเนี่ยแหละ ซึ่งเขาก็จะมาหาเรา ไปกินข้าวกันนะครับ ซึ่งเพื่อนมีครอบครัวมีลูกมีเต้ากันหมดแล้ว อันนะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศห้างนะครับ เคยมาอยู่ครั้งหนึ่งตอนมาลาวตอนนั้น นี่เพื่อนเรานะครับ โอ้ อันนี้เพื่อนที่เรียนคณิตศาสตร์ตอนที่อยู่ลาวนะครับ
ยองหูจ้าบอซุปคืออย่าง
ดูเห็นไหมครับ อันนี้คือลูกของเพื่อนๆนะครับ
พักน้ำ
น่ารักมากแต่ละคน คิดถึงบรรยากาศเก่าๆ เพื่อนแต่ละคนก็เติบโตนะครับ น่ารักจริงๆ คนลาวคือ ใจดีมากๆนะครับ พามาเลี้ยงกับข้าวด้วย ไม่ให้จ่ายตังค์ด้วย เกรงใจมากนะครับ ไว้เลี้ยงคืนบ้างนะครับ อันนี้คือบรรยากาศนั่งกินสนุกมากคุยเรื่องเก่า แล้วก็เรื่องอะไรก็ว่ากันไป พร้อมกับเด็กๆที่เป็นลูกของเพื่อน นะครับ ถ่ายรูปกันสักหน่อย นี่คิดถึงนะครับ คิดถึงมาก และก็เดินทางมาถึง อุบลราชธานี